สวัสดีค่ะ กนิษฐาตรีรัตนพรค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Kingdom Organic Network นะคะ
นิกกี้กรมลทิชานะคะ ตอนนี้นิกกี้ก็ทำที่ปรึกษาธุรกิจอยู่เกี่ยวกับเรื่องความงามสกินแคร์และมีอาหารเสริมด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมดร.ศิรศักดิ์เทพาคำครับ ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาอิสระ อดีตเคยทำงานเป็นผู้บริหารในกระทรวงอว ก็คือการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรม หรือที่รู้จักกันในนามของกระทรวงวิทยาศาสตร์เดิม
เพราะว่าปกติเนี่ยนิกกี้เป็นคนที่พูดในที่สาธารณะอยู่แล้วค่ะ แต่จะใช้คำพูดน้ำเสียงและ inner ในการบรรยายที่ช้าแล้วก็ดูคุมโทน
อยากจะได้มีโอกาสได้พัฒนาทักษะในการพูดนะคะ ในการสร้างแรงบันดาลใจค่ะ
หลังจากที่เรียนไปแล้วนะคะนิกกี้สามารถนำเอาไปปรับใช้ได้ในหลาย ๆ ช่องทางในหลาย ๆ การทำคลิป ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่ลงในโลกออนไลน์ การขึ้นพูดในที่สาธารณะเลยค่ะ
การใช้เสียงในการนำเสนอ ซึ่งมีประโยชน์มากๆเลย เพราะว่าเราเรียนรู้วิธีการนำเสนอ นอกเหนือจากใช้เทคนิคแล้วเรื่องของการใช้เสียง เพื่อจะจูงใจคนติดตามเรื่องราวเราของเราเนี่ยได้อย่างตลอด มันต้องใช้พลังค่อนข้างเยอะ และที่สำคัญก็คือเราได้ฝึกทักษะในเรื่องของการเรียบเรียงทั้งความคิด และก็การนำเสนอทำให้คนสามารถจะฟังเราได้
เราอาจจะทำงานกับตัวเองเยอะนะคะ ทีนี้ในการพูดเนี่ยมันเป็นการพูดเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับมวลชนนะคะ เราอาจจะต้องดูว่าความคาดหวังหรือว่าประโยชน์นะคะของผู้ฟังที่เป็นกลุ่มใหญ่นะคะ ต้องการที่จะฟังอะไรแล้วก็ฟังอะไรแล้วจะได้ประโยชน์จากเรื่องราวของเรามากที่สุด
อาจารย์เดวิดสอนดีมากเลยค่ะ สอนเข้าใจลงรายละเอียดนักเรียนทุกคน คือคนไหนไม่ผ่านก็ต้องซ่อมค่ะ ก็ต้องแก้ แต่การทำงานละเอียดอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราเพิ่มศักยภาพ skill ในการพูด ทักษะในการพูด ช่องเสียงในการพูด
แล้วก็เป็นหลักสูตรที่เข้มข้นมากๆเลย ถ้าใครคิดว่าอยากจะพัฒนาตัวเองนะครับในเรื่องของทั้งการนำเสนอ หรือแม้กระทั่งการที่แสดงเป็นภาวะผู้นำหลักสูตรนี้ตอบโจทย์ครับ แต่ต้องเตือนไว้ว่าหลักสูตรนี้ไม่ใช่หลักสูตรที่คนที่ต้องการคำชมหวานๆหรือเข้ามาผ่านง่ายๆ เพื่อจะรับ certificate ไม่ใช่หลักสูตรนี้ฝึกจริง ทดลองจริงทำจริง แล้วก็เหนื่อยจริงครับ
ก็ทุกสิ่งนะคะก็ lifelong learning ค่ะ ก็สามารถที่เรียนรู้ตลอดชีวิต แล้วก็คนเราสามารถที่จะมีฝันใหม่ๆ เป้าหมายใหม่ๆ ได้ตลอดนะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
ถ้าใครทุกคนอยากเรียนนะคะ ต้องรีบเข้ามานะคะ เพราะว่าอาจารย์สอนแต่ละคลาสเนี่ยจำนวนจำกัดสอนละเอียด และใครที่อยากพัฒนาตัวเอง อยากเป็นนักพูด นักบรรยาย นักถ่ายทอดที่โดดเด่นต้องมาเรียนค่ะ คลาสนี้ confirm ค่ะ
ถ้าท่านคิดว่าท่านอยากจะพัฒนาตัวเองแล้วเป็นนักสู้หลักสูตรนี้เหมาะกับท่านครับขอบคุณครับ